เลยลูกเลย ที่ไฟแรงเราทำสดก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนหนูด่วนก็ให้เพื่อนทำต่อทำไปกินไปลูกอ่ะน้องเปิดลูกเปิดลูก เขาไม่กินไม่ลูกติดข้างบนใช่ไหมตัวเนี่ย
อันนี้การทำขนม
ครับเนี่ยมาเลย
ทองพับ สูตรโบราณนะครับ ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ขนมทองพับ สูตรโบราณ
มันจะใช้แป้งคนละแป้งกันเหรอ
คนละแป้งกันเลยครับแต่ พี่รัฐไม่ทราบนะแต่พี่รัฐทำแป้งมันนะ ใช้แป้งมันบางคนก็ใช้แป้งข้าวเจ้า ข้าวเจ้า อ่ะ หนูหยอดเลยนู่นพี่กับทัดกล้องอยู่ ต้องเยอะนะพลิกก่อนไฟร้อนนั่นแหละ ปาด ใส่แบบตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวไหลมาตรงนี้เดี๋ยวเองอันนั้นแหละ
น้อยไปปะ
หมกเสร็จจ้าป่ะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่บังไม่บัง
ไม่บังนะโอเค อ่ะหนู อุปกรณ์ลูกเดี๋ยวก็ยังไม่ครบเดี๋ยวผสมทำส่วนผสมก่อน
4 5 6
เก่งแล้วแน่เอาออกเลยเลยให้จัดการนี้ก็ได้ ให้ไฟแรงทำสดไปก่อนเดี๋ยวก็ทำกรอบ
ชิ้นละ5 บาทจ้า
จ้า คำละ5 บาท โอ้ชิ้นเล็กมากเลยน่ารักอ้าวหนูหยอดแบบเมื่อกี้ให้เยอะหน่อยถ้าจะได้งาดำก็ตักมาค่ะ หยอดแบบเมื่อกี้ลงหยดตรงเนี้ยหยดตรงกลางไม่ได้นะนั่นแหละมาดเลย
ไม่ไง
เก่งอะนะ หนูชิมก่อนแล้วกันต้องยังไม่ทำ
ลองไหม
อยากทำเมื่อกี้เราทำเองนะเดี๋ยว
อ่ะชิมแล้วบอกรสชาติหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้
หอมหวานมัน
ร้อน
<laughs>
หอมค่ะแล้วก็
อันนี้เอาหาใช่ไหม
หวานมันเอาฮาอย่างเดียวหนูอะ
พี่รัฐเขาอยากได้เผ็ดเนี่ย
เผ็ดใช่ไหมโอ้เดี๋ยวพี่ต้องเอาต้นมีลูกตรงนู้นพริกหอมด้วยเอาป่ะ อันนั้นหนูเก่งแล้วเนี่ยช่วงไฟแรงทำสดก่อน
เปิดกลับไปเปิดร้านขายได้แล้วนี่
ได้เดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวพี่รัฐบอกมีอะไรบ้าง นี่แป้งมันให้ครบก่อนนะมาครบคน
ครับท่านใดสนใจก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลม
มาลองมานั่งแทนที่น้องติ๊กเลย
บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ติ๊ก ติ๊กกินเลยลูก
อันนี้ก็เป็นการทำ
แม่บ้านมาอีกแล้ว
ขนมทองพับนะครับ
นี่
กลับด้านก่อนกลับด้านก่อน
ต้องกลับเหรอ
กลับด้านก่อน
ไม่ได้ไปแล้ว หน้าเลยครับโอเค
ชิมแล้วบอกเราหน่อยรสชาติเป็นยังไง อันนี้เราทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ทำเองด้วยครับ
เป็นไงเหนียวหรือกรอบ
บอกรสชาติลูก
กำลังดีครับ
กำลังดีนะ
หวานกำลัง
โอเค
โอ้พริก
เฮ้ย
นี่คนที่ทำกินทำไปกินไปนะคะโอ้ เผ็ดไหมลูกเผ็ดไหมเด็กอ้วน
เปิดออกเปิดออกเปิดดูด้วยแล้วก็กลับ
เปิดเลยสุกแล้วลูกสุกแล้วสุกแล้ว นั่งอะไรครบแล้วจ้าลูก นั่นเลยทันไหมลูกทันไหมทันไหมอ่ะปล่อยไหมไม่ปะนี่นี่แหละ
เห็นไหมหนูเก่ง
หนูเก่งอ่ะเก่งลูก
แต่มันจะหล่นคว่ำตรงนี้
หนูเก่งมาก ไว้นี่ลูก ขา
พูดเลยก็ได้จ้ะ บอกเลยก็ได้
มาว่าโอเคจบพลิกก่อน แล้วหนูก็หยอดเลยหยอดคางๆแล้วก็เห็นไหม ครบแล้วนะ
สนใจมาเรียนรู้กันได้นะครับ ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมเรานะครับ
แล้วจะบอกนะหนู
สุพรรณบุรีจ้า
วัตถุดิบก็มีแป้งมัน
อันนี้บรรยากาศ
พริก
ในรวมที่ศูนย์แล้วนะครับ
ทีแล้วก็
ก็มีวันนี้มากัน ทำกัน 2-3 ฐานนะครับ จริงๆ แต่จริง ๆ แล้วไปทำที่บ้าน ของแต่ละบ้านได้นะครับ แต่เนื่องจากคณะวันนี้มาแบบ เวลามีน้อยก็เลยให้มารวมกันที่ศูนย์แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ตบชวาล้วนทำปลาตะเพียนอยู่นะครับ
ก็จะสวยแล้วเราก็ต้องกลับนะ ทำ เตรียมข้างนอก นะไม่งั้นแถบล่างมันจะไม่ค่อยสวย
วันนี้ทำธูป
กะลาถ้าเข้าจริงแล้วอะ มันจะละเอียดอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วก็ จะไม่มีไฟ ถ้าใช้แบบเนี้ยอย่างเงี้ยจะมีไฟ ก็ตามเข้าไปแต่กะลา
เดี๋ยวเราไปดูอีกที่ครับ ครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับ